มันมีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องทำให้เกิดความเข้าใจผิดของพี่น้องประชาชน แล้วทำให้การออกเสียงลงคะแนนเนี่ยมันไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เขาต้องการ เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ จริงๆเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะครับที่ เรา ต้องมานั่งเถียงกันว่าตกลงแล้วประชาชนควรจะมี ระบบเลือกตั้ง ที่ง่ายแค่ไหนสำหรับประชาชน คือพูดกันตรงไปตรงมาครับท่านประธาน ระบบบัตรเลือกตั้งสองใบที่เป็นเบอร์เดียวกันเนี่ย มันช่วยทำให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ นะครับออกเสียงลงคะแนนได้ง่ายที่สุดแล้ว เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคุ้นเคย แต่ เนื่องจาก ระบบที่ผ่านมานะครับที่เราใช้ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ มันกลับทำให้การเลือกตั้งนะครับมีความซับซ้อน แล้วถ้าเราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เราก็จะเห็นชัดเจนครับว่าในจังหวัดเดียวกัน ที่มีเขตพื้นที่ติดกัน ไม่ต้องไปพูดถึงการแบ่งเขตประหลาดหรือไม่ประหลาดก่อนนะครับ แต่ชาวบ้านพี่น้องประชาชนที่เขาจะต้องมีการเดินทางกันตลอดเวลาเนี่ย เขาพบว่าพรรคการเมืองที่มีหลากหลายเบอร์เนี่ยสุดท้ายมันสร้างความสับสน แล้วความสับสนตรงนี้เนี่ยบางครั้งมันก็นำไปสู่การออกเสียงลงคะแนนในแบบที่เขาไม่ได้ต้องการ เราเรียนรู้จากความผิดพลาดแบบนี้คำถามก็คือมันมีเหตุผลอะไรที่เราจะต้อง ทำซ้ำอีก มันมีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องทำให้เกิดความเข้าใจผิดของพี่น้องประชาชนแล้วทำให้การออกเสียงลงคะแนนเนี่ยมันไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เขาต้องการ ดังนั้นนะครับถ้าเราชัดเจนแบบนี้ตั้งแต่ต้น บัตรสองใบ เบอร์เดียวกัน มันคือสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ผมคิดว่า ถ้าเราเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง แล้วเราก็เอาความเข้าใจของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง ผมคิดว่ามันข้อสรุปมันมีหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นข้อสรุปที่ตรงกันขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามท่านนะครับคือที่ท่านเสรีได้เสนอ นานๆทีอาจจะเห็น ด้วยกันกับท่านนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมยืนยันแบบเดียวกันว่านี่คือประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากระบบเลือกตั้งแบบนี้ เราไม่ได้ออกแบบระบบเลือกตั้งเพื่อความง่ายสำหรับพรรคการเมืองนะครับ แต่เราออกระบบเลือกตั้ง ที่ดีที่สุดที่ง่ายที่สุดที่ประชาชนเขาจะสามารถออกเสียงลงคะแนนตามที่หัวใจเขาปรารถนานี่คือหัวใจสำคัญของ สิ่งที่เราจะต้องทำ นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอถึงข้อดีในเรื่องนี้ ประเด็นที่สองการมี ระบบ ที่เป็นบัตรสองใบเบอร์เดียวกันเนี่ย มันจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ ของสของพรรคการเมืองกับสส ที่จะไปลงเขต ท่านประธานลองนึกสภาพว่า บัญชีรายชื่อหรือพรรคการเมืองเนี่ยก็เบอร์หนึ่ง เขตก็อีกเบอร์หนึ่ง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสายตาประชาชนที่เขามองมาที่พวกเราเนี่ย มันจะเป็นหรือเปล่า แล้วพรรคการเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ของอุดมการณ์เป็นการรวบรวมนะครับของคนที่เข้ามาทำงานที่มีอุดมการณ์แบบเดียวกันเนี่ยการมีบัตรเบอร์เดียวมันจะสร้างความเอกภาพตรงนี้ ทำให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ระหว่างคนที่ลงเขตกับคนที่ลงบัญชีรายชื่อซึ่งเป็น อีกระบบหนึ่ง ดังนั้นนะครับผมคิดว่าบัตรสองใบเบอร์เดียวกันมันจะตอบโจทย์ตรงนี้ แล้วผมไม่คิดว่ามันน่าห่วง อะไรเลยไม่ได้สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับใคร ถึงที่สุด การเลือกตั้งมันคือการให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสิน นโยบายที่พวกท่านนำเสนอ สิ่งที่พวกท่านเคยทำมาในอดีตสุดท้ายประชาชนก็จะเป็นคนตัดสินแล้วผมคิดว่าการที่ประชาชนสามารถใช้สติสัมปชัญญะในการตัดสินได้โดยง่ายเนี่ย ไม่ได้สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบกับใคร ผมคิดว่าทั้งสองข้อนี้คือเหตุผลสำคัญที่ผมสนับสนุน ให้เป็นบัตรสองใบเบอร์เดียวกันตามที่ท่านเสรีได้เสนอมาขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ